พระอาจารย์ครับพระพิฆเนศเนี่ย ประสบการณ์ส่วนใหญ่ที่เห็นคนเขาเอาไปใช้กันส่วนใหญ่ก็ทางเมตตาโชคลาภใช่ไหมครับพระอาจารย์
ใช่ ก็เมื่อเร็วๆนี้เริ่มมหาเทวราชาโชคก็มีคนมาเล่าให้ฟังว่าได้เมตตาค้าขายดีขึ้น มาเล่าให้ฟัง
พระอาจารย์ฮะเกิด จากพิธีกรรมหรือเปล่าครับพระอาจารย์
พิธีกรรมครับพิธีกรรมด้วยแล้วก็เจตนาการสร้างสำคัญที่สุดคือเจตนาการสร้าง
อยู่ที่การเริ่มต้นเหรอครับพระอาจารย์
เริ่มต้นครับถ้าเริ่มต้นเป็นผิดอย่างบางรุ่นเนี่ยเริ่มต้นก็จะขายเขาอย่างเดียวคิดจะเอาเงินไปทำประโยชน์ใส่ส่วนตัวก็จบ ตั้งแต่เริ่มต้นก็ผิดแล้ว
พระอาจารย์ครับ การทำพระพิฆเนศพระอาจารย์นี่เริ่มตั้งแต่ปีก่อน 40 ไหมครับ
ก่อน
ก่อนเลยเหรอฮะ
35
แล้วพระอาจารย์ก็จะเริ่ม จะได้จะร่วมกับอาจารย์กรมศิลปากรส่วนใหญ่ไหมฮะ
ก็เอามาทำงานกับอาจารย์โก้อาจารย์วิชัย
ฮะ
ฮะส่วนมากจะทำกับอาจารย์วิชัย
อาจารย์ครับแปลว่าทาง มหาลัยศิลปากรเขาไม่รู้เรื่องพิธีกรรมใช่ไหมครับพระอาจารย์
ไม่ใช่ฮะเขาสอนหนังสือเขาไม่ได้เรื่องพิธีกรรม
อ๋อแต่เขาไม่รู้ว่าต้องทำพิธีกรรมอะไรยังไงเขาไม่รู้
เขาไม่รู้หรอกไม่รู้
แต่อาจารย์เป็นคนวางให้เขาหมดทุกอย่าง
ใช่ เอามาพิมนต์พระให้หมดทั้งหมด
นิมนต์พระทุกอย่างเลย
ทั้งหมด ใช่
ตั้งแต่ปี 40 จนถึง
ใช่
อะไรรุ่น 65 ปีแล้วฮะ
77 ปี
77 ปี โอ้โหยาวนานมากครับอาจารย์ ทั้งหมดกี่รุ่นครับเนี่ยอาจารย์นะ
ก็ไม่กี่รุ่นนะ6 5 5 5 5 5 6 5 7 7 3รุ่น
ไม่ ครับ อาจารย์ที่พูดมารุ่นดังหมดเลยนะครับอาจารย์
แล้วก็60 ปี
ครับ
มหาลัยนะนี่ของมหาลัย
อาจารย์แล้วจะมีต่อไปอีกไหมอาจารย์
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้นะครับ
มันไม่ไปบังคับเขาทำนี่
ครับผม
เขาต้องมาบอกเรามาไม่มาไปขอเขาทำ
อาจารย์พระพิฆเนศนี่มีข้อห้ามไหมครับอาจารย์
จริงๆเทพกับพระมันไม่เกี่ยวกันนะ
ห้อยคู่กันได้
เราจะเอาพระต้องอยู่เหนือเทพไม่ใช่เทพอยู่เหนือพระ
อ่า
แล้วก็ถามว่ามีข้อห้ามไหมคือข้อสำคัญคือคุณเป็นคนดีหรือยัง
โอ
แล้วคุณมีค้วามกตัญญูแค่ไหน
ครับผม
มาก็บอกว่าห้อยพิฆเนศก็ต้องทำบุญให้เขานะ
อ๋อ
ก็เคยบอกว่าต้องหมั่นทำบุญให้เขาไม่ใช่ว่าได้มาแล้วก็เก็บเงียบ
ครับ
แล้วก็พิฆเนศเนี่ยต้องหมั่นขอก็คือเทพเนี่ยต้องใช้ขอใช้ร้องขอร้องขอเรื่อยๆถึงจะดี
ครับ ครับ ครับพระอาจารย์อีกเรื่องหนึ่งเห็นมีคนนิมนต์พระอาจารย์ไปตั้งศาลเทวาลัยพระพิฆเนศนะฮะ
ตอนแรกของเพื่อนเพื่อนกันมาก็เอามาคือเขาจะตั้งศาลพระพรหมพระอะไรมาบอกว่าอย่าไปตั้งเลยพระพรหมอ่ะ
ครับ
มันคือพระพรหมเนี่ยท่านให้โทษให้ทุกข์ได้แต่พิฆเนศไม่ค่อยให้โทษให้ทุกข์
อือฮึ โอ
ก็คือเอาพิฆเนศดีกว่าแล้วก็เป็นเทพแห่งความเมตตาด้วย
้ อาจารย์ใช่เป็นคนริเริ่มใช่ไหมฮะที่ตั้งศาลพระพิฆเนศนะอาจารย์
แรกๆเลยครับแรกๆก็ไม่รู้ออกมาก็ไปไหนมันก็ใช้พิฆเนศส่วนมากจะใช้ให้พิฆเนศ
แรกๆเลยเหรอครับอาจารย์ จะใช้พระพิฆเนศนำใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โหสาธุครับพระอาจารย์ แล้วต้องบูชาด้วยอะไรครับพระอาจารย์ถ้าเมื่อตั้งแล้วอาจารย์
ตั้งแล้วก็บูชาด้วยดอกดาวเรืองนะน้ำ
อ๋อ
นมได้แต่กล้วยอ้อยไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ช้าง
ครับ ครับผม
ก็อาหารก็มีต้มแดงต้มขาวขนมเหนียวอะไรพวกนี้แหละ
อาจารย์ก็เปรียบเสมือนเป็นพระหนึ่งองค์ใช่ไหมครับอาจารย์ครับเป็นเทพ
เป็นเทพพระเทพ เขาจะชอบขนมมอตลาวก็ใช้ด้วยขนมเหนียวไอ้ขนมต้มขาวนั่นแหละคล้ายๆกัน
อ๋ ครับพระอาจารย์
คล้ายๆกันก็คือเทพเนี่ยเขาให้ต้มแดงต้มขาวซะมากแต่ไม่ใช่เอาน้ำเอากล้วยอ้อยไปใส่ไม่ใช่
ครับ ครับ
ถ้าไม่ใช่ช้างเอากินกล้วยกินอ้อย
ครับผม
อ่า